ต้องขอกล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆน้องๆคนรักตัวเลขนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบของการนำเสนอตัวเลขกำลังวันกับโกอีฟนะครับ ซึ่งวันนี้โกอีฟจะมา นำเสนอตัวเลขอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรกำลังวันเช่นกันนะครับ ก็ให้พิจารณาดูว่าเป็นแบบไหนสมควรชอบหรือไม่ชอบนะครับ ซึ่งวันนี้ตารางส่วนนี้จะเป็นกำลังวันโดยย่อ ของวันพุธนะครับ ของวันพุธ ฝั่งนี้จะเป็นกำลังวันเฉพาะของวันนั้น เดี๋ยวมาอธิบายกันอีกที เรามาคุยกันฝั่งนี้ก่อนนะครับ ซึ่งกำลังวันนี้เนี่ยจะเป็นกำลังวันที่เสริมมาอีกทีหนึ่งส่วนยกกำลังของวันพุธนะครับ ซึ่งเป็นตัวการันตีแล้วก็มาย้ำกันอีกทีนะครับ ว่าพึงจะเป็นตัวไหนนะครับอ่ะมาว่ากันเลยสำหรับตารางตรงนี้ ก็ตามตาราง เราไม่ต้องมาอะไรมากมาย เราจับคู่ที่เห็นเลยนะครับผม จับคู่กันแบบวินวินไปเลยนะครับ เป็น2 3ก่อนเลย2 3นะครับ2 4 4 0นะครับ แล้วก็6 0นะ6 1ก็1 1 1 1มาจากไหน1 1มาจากตัวยกกำลัง1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆเราก็ลบด้วย1อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะมาต่อนะครับเป็น11 10 31เป็น11นะครับอ่ะเป็น36นะครับ36 38นะครับ38 41แล้วก็31นะครับ81จับวินวินเลยครับ แล้วก็68 69 69ก็เป็นตัวลบนะฮะ ตัวลบเอาตรงนี้เอา1ลบลบ0ได้เท่ากับ9นะครับ โอเค เป็น69 แล้วก็เป็น 4 9 จับยัดลงมาครับ นะเป็น 8 3 นะครับ มีแล้วมีเนื้อตัวนี้นะ 8 3 ก็จะเป็น ตัวนี้บวกไป 1บวกตัวนี้ก็ได้ครับบวก 1 ก็จะเป็น 7 1แล้วก็จะเป็น 7 4สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวแบบ 3 ตัวนะครับถ้า 3 ตัวเรามองอะไรได้บ้างก็เป็น 3ยืนหลักตรงนี้เป็น 6 ก่อน เป็น 6 นะครับ 3 8 นะครับ แล้วก็ 1 1 6 8 นะตัวนี้ยืนหลัก อันนี้คือฝั่ง ตัวกำลังวันที่พิบเป็นหลักนะฮะซึ่งเราถ้าวันเป็นวันพุธเมื่อไหร่เราก็จะมาวัดกันแบบนี้ นะครับส่วนตัวยกกำลังตัวนี้ก็จะเคลื่อนไปตามวัน เคลื่อนไปตามวันที่เราหาได้ณวันนั้นนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ <coughs> ที่โกอีฟเคยได้จับให้เมื่องวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วซึ่ง เราก็จับได้ ตามกำลังวันเลยวันนั้นเป็น วันนี้วันพุธนะครับวันพุธที่1จะเป็นขึ้น10ค่ำ10ค่ำก็จะใส่0ใส่0เข้าไป นะครับใส่0แล้วเดือน4ตรงนี้ก็จะเป็น4นะครับ ส่วน วันพุธ ก็นับเข้าไปครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเป็น4นะครับส่วนกำลังวันนะวันนั้น เป็นกำลังวัน17นะครับวันพุธ17 17ก็เป็น0 4 4 7นะครับ อ้าวเรามาลองวิน ฝั่งนี้ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับก็จะได้เป็น0 4นะครับแล้วก็ จะมีอีกเท่าไหร่4 4นะครับแล้วก็จะเป็น4 7นะครับ0 7แล้วเอากำลังของมันเองมาด้วยสัก1ตัวก็จะเป็น1 7นะครับ แถมไป แถมแหลกครับ ลองมาจับเป็น3ตัวของกำลังวันตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น4นะครับ0 4นะครับ4 0 4แล้วก็ จับขึ้นเป็น7 4 0นะครับ7 4 0 7 4 0โกอีฟให้อีกตัว เป็น0 7 2นะครับ เดี๋ยวขอขึ้นนิดนึงครับ เลขที่ใกล้เคียงนะครับเลขที่ใกล้เคียง อ่ะงวดนี้มีเบิ้ลไหม โกอีฟให้อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็เป็น4 4 7ชอบกันไหมครับแบบนี้ นะครับ ก็ ลองคิดลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันตรงกับ ตารางหรือเปล่านะครับซึ่ง ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรมากนะครับ อย่างนี้เราดู7นะครับ7 0 4นะครับหรือจะเป็น4 0แล้วก็ขึ้นกลับนะครับ ลองวัดกันใหม่หรือจะเป็น4 4 4 4 0ตรงนี้ลองกลับลอง สลับกันดูนะครับ ลองดูนะครับอย่างนี้นะครับเพราะว่า โดยมากมันจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับหรือ704หรือ7 7โทษทีครับ072แล้วก็ลงล่าง072ตัวมันเองนะครับ ลองดูครับหรือจะตัวเบิ้ล นะครับ774 776นะครับแล้วก็447นะครับลองดูครับชอบแบบไหนลองจับดูนะครับส่วนสำหรับของ โกอีฟ ให้ตัวเลขแบบนี้นะครับให้ตัวเลขตรงนี้ ส่วนตัวยืนพื้น ซึ่ง โกอีฟ จะให้ตัวเดิมยังให้ตัวเดิมนะครับ ใครรักตัวไหนก็ บางคนก็ชอบแบบมาจับเองแต่โกอีฟให้ยืนพื้นตัวนี้ นะครับ ก็ วิ่ง4นะโอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยยังไงก็รบกวนขอฝากนะครับขอฝาก พิจารณานะครับ สำหรับท่านที่มาเพิ่งมาเจอ คลิปของโกอีฟก็รบกวนหน่อยนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจโกอีฟได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เตือนนะฮะเวลาคลิปของโกอีฟได้ลงก็จะได้เตือนของท่านว่าโกอีฟได้ลงแล้วนะครับอ่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น ตารางอีกวันหนึ่งซึ่งมีตัวเลขที่แตกต่างออกไปอีกก็เป็นตารางกำลังวันเช่นกันซึ่งจะเอาตัวเลขจากงวดที่แล้ว มาคำนวณอีกครั้งแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตารางวันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ติดตามนะครับพรุ่งนี้ติดตามว่าตัวเลขจะเป็นยังไงใกล้เคียงกันไหมหรือตัวเดียวกัน นะครับซึ่งตัวนั้นจะมีข้อเปรียบเทียบแล้วทุกตัวล็อกเลขในตารางวันได้ดีได้เยอะมากนะครับ นะได้เยอะมากแล้วมาดูกันพรุ่งนี้ ว่าตัวเลขตรงนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วตรงกับใจของ FC เราหรือไม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับยังไงขอแนะนำเพื่อนนะครับใครมีเพื่อนมีพ้องก็ ชักชวนกันมาดูช่องโกอีฟกันเยอะๆนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์มาก หรือน้อยยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามช่องโกอีฟด้วยนะครับฝากกดติดตามขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็โชคลาภเฮงๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม